แล้วกลับเข้าสู่การแข่งขัน บิ๊กโอ บุฟเฟ่ครับครั้งที่หนึ่งครับ ก็คู่นี้ครับรอบสามสิบสองทีมรอบสองครับเป็นการพบกันระหว่าง KKL ครับเจอกับคนชอบบอลครับ คนชอบบอลก็มาในเสื้อสีขาวครับ KKL ครับเสื้อสีน้ำเงินครับ เปิดมาจังหวะนี้ก็ยังติดอยู่ครับ KKL ครับ ลูกนี้ไม่ฟาวครับอาเลยครับได้โตครับคนชอบบอลครับสามสองยิงเองโอ้จิตใจทำด้วยอะไรครับ แถวบ้านเรียกใจหมาครับแบบนี้ โอ้หลุดมาสามสองครับยิงเองเลยครับ โอ้โห เอาเลยครับไปเองครับ KKL ครับ เสื้อสีน้ำเงินยิงลูกนี้ครับ บอลไม่มีอะไรครับผู้รักษาประตูขอพุ่งโชว์หน่อยแล้วกันครับ กล้องกล้องจะแตก ผู้รักษาประตูครับโยนยาวขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ ติดได้ครับยังติดอยู่ครับ KKL มาที่กาบซ้าย จังหวะยิงครับไม่ตรงกรอบครับหลุดออกไปเยอะครับ อ่าแล้วคนชอบบอลก็ได้ของบอลอยู่ครับที่ผู้รักษาประตู ออกบอลยาวจังหวะนี้ครับ แล้วโอ้โหได้มงด้วยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ มาที่ผู้รักษาประตู KKL ครับ ยังติดอยู่ครับอาเลยครับคนชอบบอลจังหวะนี้ไม่ถึงครับ ยังตามสกัดไว้ได้ครับ KKL KKL ออกมาทางกลับซ้ายไปที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดหักข้อมาได้สวยจังหวะนี้หมายเลขเจ็ดจ่ายถวายผ่านมาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยสิครับแบบนี้ เค เค แอล ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตั้งแต่นาทีที่สี่ของการแข่งขันครับดูครับหักข้อมาจังหวะนี้ครับใส่พานถวายทองครับโอ้โห ไม่เหลือครับแบบนี้ โดนแล้วครับคนชอบบอลครับโอ้โห หลังจากบุก สามสอง ไม่ได้ครับโดนก่อนครับแล้วยิงไกลจังหวะนี้นกตกไปสามตัวครับโอ้โห คนดีคนเดิมครับผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับ ยังรอตัวเปลี่ยนเกมครับปักเมียหน่ายครับ จะลงจะลงนัดไหนครับ รอตัวเปลี่ยนเกมครับ มีทุกอย่างครับยกเว้นประโยชน์กับทีมครับ เอาละครับ จังหวะนี้ยิงโอ้โห แล้วผู้ตัดสินบอกว่า ผู้รักษาประตูเริ่มเล่นครับ พีเอครับ เปิดตำนานคนชอบบอลครับหมายเลขสิบครับในสนามครับ จ่ายมาจังหวะนี้ไปเลยครับพีเอครับโอ้เจ้าเอโอ้ยวิ่งไปกดดันคู่ต่อสู้ครับ กระซิบบอกอย่าเตะอัดก็พอครับแค่เดินยังจะล้มแล้วครับ ไอหักไอแพงครับโอ้ยเป่าอาร์มครับ น้องชายสุดที่รักของพี่เอเลยครับ เป่าอาร์มครับอาร์มแมนเชสเตอร์ครับ อาร์มริฟรีครับ ล่าสุดครับเปิดร้านรองเท้าครับ ร้านอื่นนี่ก๊อปผสมแท้ครับแล้วแต่ตาดูตามองครับร้านเจ้าอาร์มครับก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีทุกอย่างครับร้านนี้ครับยกเว้นคุณภาพและของแท้ครับ ติดต่อได้ครับอาร์มแมนเชสเตอร์ครับ หาแล้วมาตัดภาพมาอีกทีคือกองอยู่กับพื้นครับ เค เค แอล ครับ นี่ครับเจ้าอาร์มครับ จะสั่งเสื้อตัวเล็กก็ไม่ได้ครับสั่งเสื้อตัวใหญ่ครับโอ้ก็ยาวไปอีกครับ ยิงจังหวะนี้ครับโอ้โหหลุดกรอบออกไปเยอะเลยครับ ผ่านห้าทีแรกครับคนชอบบอลโดนแล้วหนึ่งสกอร์ครับ เปิดมาจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้ครับพักอกแล้วบอลทะลักออกไปเองครับ ทุ่มไก่ครับจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับที่ริมเส้นแล้วสุดท้ายครับโดนสกัดออกไปได้ครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ยิงอยู่นี้ก็ไปติดบอลครับ บอลยังอยู่ที่คนชอบบอลคนชอบบอลไปเองไปเองลูกนี้โอ้กระชากจังหวะนี้ครับ ส่งให้ผู้เล่นข้างสนามครับแต่ว่าเขาไม่เล่นด้วยครับ ออกบอลมาจังหวะนี้ครับ แล้ว คนชอบบอลออกไปทางกลับซ้ายโดนตัดได้ครับ เค เค แอล เค เค แอล อู้จ่ายลอดขามาได้สวยครับจังหวะนี้หมายเลขยี่สิบแปดถวายผ่านมายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนี้ดูภาพซ่ากันอีกครั้งครับ ใส่เต็มข้อครับแต่ว่าบอลนี่เหินข้ามคานออกไปครับ มาแล้วครับอาร์ตน้ำพองครับ ลงๆคนเดียวจังหวะโอ้โหต้องดึงเกมครับแล้วโอ้โห ยังอุตส่าห์ยิงได้ครับแต่ว่าบอลก็ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ นี่ก็ เจ้าบาครับ อดีตผู้เล่นขอนแก่น เอฟ ซี ครับ แล้วก็อีกหลายๆสโมสรครับ ล่าสุดก็ไม่มีจะแดก เอฟ ซี ครับ เปิดมาจังหวะนี้ก็ยังติดบล็อกครับ มาที่เจ้าอาร์ตครับ บอลยังได้ลูกทุ่มครับทุ่มง่ายๆมาจังหวะนี้โอ้ แล้วโอ้โดนลุมสี่คนครับ บอลมาได้สวยเจ้าอาร์ตยังได้บอลอยู่แล้วสุดท้ายครับ เป็นคนชอบบอลครับได้ไปลูกทุ่ม ทุ่มไกลมาจังหวะนี้ สกัดไว้ได้ครับ เค เค แอล ต้องคืนกลับไปที่ผู้รักษาประตูเลยครับ เริ่มต้นกันใหม่ครับ อ้าวเจ้าบูโม เตะวืดครับอ้าวเลยครับแล้วโดนตัดได้ครับโอ้โหยี่สิบแปดจ้องถวายพันลูกนี้โอ้โห ยิงออกไปเฉยเลยครับ โอ้ลูกนี้ครับ ยิงออกว่าง่ายแล้วครับยิงเข้าง่ายกว่าครับ ตัดภาพมาที่คนชอบบอลได้บุกมาบ้างครับ ติดบล็อกแล้วตรงนี้บอลกระดอนมาที่ เค เค แอล เค เค แอล เจ้าวันนี้ครับต้องปล่อยคืนให้ผู้รักษาประตูเลยครับ บอลอยู่ที่ทางหน้าของคนชอบบอล ไปเข้าผู้รักษาประตูเลยครับ สกัดออกข้ามไม่ได้ครับคนชอบบอลครับ เป็น เค เค แอล เลยครับได้ไปลูกทุ่มครับนำอยู่หนึ่งสกอร์ครับตั้งแต่นาทีที่สี่ของการแข่งขันครับ อ้าว เค เค แอล จังหวะนี้อู้คุกคิกอยู่อาเลยครับโดนตัดได้ ไปแล้วครับ มาที่เจ้าต้นครับเจ้าต้นไปเองโอ้ลูกนี้พลาดครับแล้ว โดนตัดได้ครับ เค เค แอล เค เค แอล งัดมาครับจังหวะนี้ แล้วผู้ตัดสินมองว่าเป็นทางด้านของ เค เค แอล ได้ทุ่มครับ เปิดเข้ากลางมาเอาไป ตรงนี้แล้วยังได้อยู่ครับแล้วสุดท้ายครับเป็นทางด้านของคนชอบบอลครับทำบอลลั่นออกไปครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับบิ๊กโฟบุ๊บิ๊กโอครับบุฟเฟ่หมูกระทะครับกีโกชาครับชานมไข่มุกครับขอนแก่นซิสเต็มเซอร์วิสครับ เค คีบิวอินครับเพจนักบอลปอนปอนครับ KDC Solution ครับ KDC Sport KDC Production ฟุตบอลลีกครับ ตัดภาพมานี่เป็น เค เค แอล ครับได้บุกต่อครับนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วลูกนี้ครับเป็น เค เค แอล ได้เป็นลูก corner ด้วยครับ
ด้านขนาดมันลงไอเดินพูดเลยเดินผู้เดียวเลยไอเดินผู้เดียวหาผู้เดียวเลยทั้งเด็กเจ็บเขาน่ะ
งัดมาจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกสู้เลยครับลูกนี้ครับเปิดมาที่ หน้ากรอบเขตโทษครับ นี่ครับเปิดเลียดมาแล้ววิ่งมาแปรโล่งๆเลยครับแล้วเป็นสกอร์ที่สองครับของ เค เค แอล ครับทำให้ เค เค แอล ขึ้นนำทางด้านของคนชอบบอลไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับ เอาเลยครับงานหยาบแล้วครับคนชอบบอลยิงลูกนี้ยังติดผู้รักษาประตูครับ บอลนี่ยังขลุกขลิกอยู่ครับหน้ากรอบเขตโทษของ เค เค แอล ครับไปแล้วครับโดนโฉบจังหวะนี้จ่ายมาโล่งๆคนเดียว โอ้โหผู้รักษาประตูยังเกี่ยวจากเท้าเลยครับยังช่วยไม่ได้ครับยังทำให้ทีมไม่หนีห่างโดนหนีห่างออกไปครับแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่ากระแทกจากข้างหลังครับ ต้องรีบเล่นแล้วเลยครับ แล้วเล่นเร็วไปแล้วครับจังหวะนี้ยิงลูกนี้เข้าไปติดบล็อกครับ เป็นลูก corner ครับของ คนชอบบอลครับเหลือเวลาอีกเก้านาทีครับให้แก้ตัวครับคนชอบบอลครับ แพ้คือตกรอบครับ ไม่มีอ้าวยิงลูกนี้อุ้ยผ่านหน้าประตูออกไปหมดครับไม่โดนใครเลยครับ
ก้าวกลางก้าว เดินบีพุทธโต
คนชอบบอลครับสกัดไปได้ แล้วลูกนี้โอ้โหไปโดนตะข่ายบนครับเป็นลูกทุ่มครับของคนชอบบอล ยังพอมีเวลาแก้ตัวครับแต่ลูกแรกต้องมาให้เร็วครับคนชอบบอลนะฮะยังอยากกลับสู่เกมครับ ยิงจังหวะนี้ครับไปติดบล็อกครับ จะโดนโต้ด้วยครับ เค เค แอล เค เค แอล จังหวะนี้หมายเลขสิบสาม ส่งคืนให้ผู้รักษาประตูครับ แล้วผู้ตัดสินครับ ใบเหลืองย้อนหลังครับ หมายเลขสี่ครับ แล้วมีการบาดเจ็บครับผู้เล่นของ เค เค แอล ยิงไปติดบล็อกครับ อ๋อจังหวะแถมครับ ภาพช้าก็เห็นชัดเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแกถามเฉยๆครับว่าตุ้มหูซื้อที่ไหนครับก็เลยขอดูหน่อยครับ เอาอาร์มลิฟรีครับ
ต้า ยิงคู่เลยบน ยิงคู่เลยบอกลาเขากลางเลย ลากลากลากเขาอยู่กลางตัวนึง ลากเขาอยู่กลาง
อาร์มลิฟรีอาร์มแมนเชสเตอร์ครับ บุคคลที่มีอุปกรณ์ของไทยลีกครบทุกอย่างครับสำหรับเป่าอาม สามารถเช่าอุปกรณ์ตัดสินจากแกได้ครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ครับธงบีบครับแกมีหมดครับ
ไล่ได้อยู่ไล่ได้อยู่
หาเลยครับ
ได้เร็วนี่ได้เร็วนี่เฮ้ยเร็วนี่
เล่นง่ายๆครับยังเซตอยู่ครับหาช่องจ่อครับ ออกมาทางขวาเลยครับคนชอบบอล เปิดมาจังหวะนี้ยังสกัดไว้ได้ครับ เค เค แอล นำแล้วสองสกอร์ครับ อ้าวบอลไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้อาเลยครับ โอ้สุดท้ายครับไม่ผ่านครับ ออกไปทางซ้ายสุดเลยครับล็อกเข้าขวาจังหวะนี้ยิงติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้ยังปัดออกไปได้ครับ นี่ครับ อดีตผู้เล่นของขอนแก่น เอฟ ซี ก็อีกหลายๆสโมสรครับ ล่าสุดก็น้ำพองยูไนเต็ดครับเอาตัดมาอีกทีครับ คนชอบบอลได้บอลอยู่พยายามจะจ่ายยัดเข้ามาด้วยก็ไม่ได้ครับต้องคืนหลังกลับมายิงยัดเข้าไปอ้า แล้วผู้ตัดสินมองว่าจังหวะสองครับโอ้โห นี่ครับขอโทษขอโพยกันครับ น้ำใจนักกีฬาครับ ไม่มีในกฎไม่มีในกติกาครับแต่มีอยู่ในโฆษณาของแกนสปอร์ตครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับขวาก็ได้ซ้ายก็ดีครับไม่ยิงดีที่สุดครับจังหวะนี้ เหลี่ยมเท้าซ้ายครับ ซ้ายขวาก็ได้หมดครับ ยิงซ้ายก็ได้ยิงขวาก็ได้ครับเนี่ยครับ ยิงได้หมดครับแต่ไม่ยิงดีที่สุดครับ โอ้จังหวะนี้ครับ โอ้ เอฟ ซี ทักมาครับต้องการให้ปักเมียไหนลงสนามครับตอนนี้ครับ เปิดยาวมาจังหวะนี้ครับ อ้าวบอลทะลักมาลูกนี้ออกไปแล้วครับโอ้ เป็นลูกทุ่มครับของคนชอบบอลครับเหลืออีกห้านาทีครับ ทุ่มมาจังหวะนี้ อยากกลับคืนสู่เกมครับลูกแรกต้องมาให้เร็วครับคนชอบบอลอ้าวแล้วลูกนี้โมงสกัดโอ้โหยังไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ออกบอลยาวมาจังหวะนี้แม่นด้วยครับ โอ้แย่งบอลจากเท้าเลยครับจังหวะนี้ ยังช่วยทีมไม่ได้ครับ แล้วโดน pressing สูงครับต้องแก้ press ครับ คนชอบบอลนี่ครับเจอ pressing แล้วต้องกล้าเล่นครับ จังหวะนี้ แล้วสุดท้ายเป็นคนชอบบอลครับได้ลูกทุ่มครับ อาร์ตน้ำพองครับ ผู้เล่นของน้ำพองยูไนเต็ดเลยครับ หลายๆคนก็เป็นผู้เล่นในชุดอเมเจอร์ลีกครับของน้ำพองยูไนเต็ดเลยครับในสนามครับก็ KKL ก็ถ้าจำผิดหน้ามาจากน้ำพองเหมือนกันแล้วครับ หาเลยครับเล่นเริ่มเล่นครับ บอลมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับ เปิดบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนครับ ก็ให้ไปที่ผู้รักษาประตูเลยครับ ออกมาทางขวา ต้องกลับคืนไปใหม่ครับ
จะได้หายมันเจ็บตัวหลังตัวหน้าตัวเดียว
เล่นง่ายๆครับ จ่ายมาจังหวะนี้โอ้ยปล่อยออกไปเลยครับ
ไทยตัวเดียวไทย ตัวเดียวเลยไปเขาเล่นเลย ตัว โอ้ยมันสามตัวอ่ะ
เปิดมาจังหวะนี้ครับโอ้ยัง พักบอลได้ครับอ่าครับยิงจังหวะนี้โอ้ยหลุดไปเยอะครับ เข้าสู่ช่วงสี่นาทีสุดท้ายครับคนชอบบอลลูกแรกต้องมาให้เร็วครับฮ่าๆอยากกลับคืนสู่เกมครับน้องโนเบลนี่ทำให้เห็นมาแล้วครับนาทีเดียวสองลูกครับ เปิดมาจังหวะนี้ครับยังมงออกไปได้ ทุ่มมาจังหวะอ้าวมงคนเดียวนี่โอ้แล้วไปเข้ามือผู้รักษาประตูครับโอ้ยังไม่ได้ครับคนชอบบอล โอ้สกอร์แรกยังไม่มาครับผู้รักษาประตูออกบอลยาวมาจังหวะนี้ครับยังสกัดไม่ได้ อัดอะไรอัดได้ครับอย่าอัดตะกล้องก็พอครับกล้องแพงครับ ถ้าโดน ถ้าโดนถ้าโดนคนไม่เป็นไรครับอย่าโดนกล้องก็พอครับอ้าวแล้วโล่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามศูนย์พูนสวัสดิ์ครับ ดูอีกครั้งครับถวายผ่านมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ย สามศูนย์พูนสวัสดิ์ครับ คนชอบบอลครับโดนทางด้านของ KKL ครับ โอ้โหยิงสามลูกครับ เหลืออีกสองนาทีครับ สองนาทีกับสามลูกครับแต่ปัญหาคือลูกแรกยังไม่มาครับ ยังเจาะไม่ได้ครับ แอบอ้าวแล้วผู้รักษาประตูนี่โอ้ยังดีครับที่ไม่มีผู้เล่นของคนชอบบอลตรงนั้นครับ
คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปไอแอมเซอร์วิสร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันทุยสนามหนึ่งครับหนองนาคำบ้านนอกคาเฟ่สนามสองครับ เชิญนะครับ
เล่นง่ายๆมาจังหวะนี้ครับ มาที่สิบเก้า เซตบอลอยู่ครับ ออกมาจังหวะนี้คนชอบบอลเจ้าต้นพลิกยิงติดเซฟอีกแล้วครับโอ้ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ โอ้คนชอบบอลนี่มีทุกอย่างแล้วครับยกเว้นสกอร์ครับตอนนี้ ยิงอีกครั้งครับเข้ามือผู้รักษาประตูอีกแล้วครับโอ้ปัดมือเดียวเลยครับ โอ้รับบอลไม่ให้เกียรติคนยิงเลยครับจังหวะนี้ โอ้แหวกไปเองครับโอ้ แหวกสามแหวกสี่ครับ ก็ยังไม่เป็นสกอร์ครับ ออกบอลยาวมาจังหวะนี้ยังสกัดไม่ได้ครับคนชอบบอลครับเอาละครับนาทีสุดท้ายแล้วเลยครับ คนชอบบอลนี่ได้ปลอบใจสักลูกหรือเปล่าครับ ทุ่มมาจังหวะนี้ เค เค แอล ได้สวยครับอาครับหลุดมา สามหนึ่ง แต่ว่ายังสกัดไม่ได้อาแล้วไปเองจังหวะนี้คนชอบบอลคนชอบบอลจังหวะนี้ ไหลมาสุดเส้น จ่ายกลับขึ้นมา งัดมาจังหวะนี้คนเดียวแล้ว ไม่ได้ครับโอ้โห เหลือเชื่อครับจังหวะนี้ ดูครับเกี่ยวแล้วไปชนคานเด้งลงพื้นไม่เข้าครับมงจ่อๆจังหวะนี้ครับโอ้โหมงออกนี่ยากกว่ามงเข้าอีกนะครับ แต่เขาสามารถทำได้ครับ ออกบอลยาวมาจังหวะนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนครับ ลูกแรกไม่มาครับของทางด้านคนชอบบอลครับ ปัญหาคือลูกแรกเนี่ยแหละครับ บอลอยู่ที่หมายเลขสิบสี่จ่ายมาได้สวยครับ ยัดเข้ากลางแล้วนี่ก็ไปติดบอลครับแล้วก็ แฮนด์บอลครับจังหวะนี้ครับโอ้โห
ปล่อยบอลเลยครับปล่อยบอลเลยปล่อยบอลเลย
คนชอบบอลเล่นแล้วครับ
เหลืองมีก็บ่ให้ใบเหลืองไหม มันเขาทวงอ่ะจกเนี่ยใบเหลืองอ่ะ ทดหนึ่งนาทีนะครับ
มาครับ เป็นหน้าของคนชอบบอลครับได้เล่นต่อครับ โอ้สวยครับจังหวะนี้แล้วติดเซฟอีกแล้วครับโอ้ยังไม่ผ่านครับ โอ้ผู้รักษาประตูครับ จบแบบนี้ก็มีสิทธิ์เป็น man of the match แล้วครับ เซฟหลายต่อหลายจังหวะครับ
หลังสองตัวเขาบ่คุยกันไงตัวหนึงมันต้องปักไงเวลาเดินมันเดินคู่กัน
เอาแล้วเล่นแล้วครับจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงครับโอ้โห
เจทีเจทีหมดแล้วอ่ะ อาเจทีอ่ะ ฮะ
ออกบอลยาวมาจนเข้าช่วงทดเวลาบาดเจ็บอ้าว แล้วลูกนี้เป็นประตูเลยครับโอ้โห อ๋อไม่ใช่ครับอ่าขออภัยด้วยครับ อ๋อผู้รักษาประตูเตะแบ็กมาเข้าหรือเปล่าครับ อ๋อประตูเตะแบ็กเข้าครับจังหวะนี้ครับโอ้เห็นผู้รักษาประตูออกมาไกลครับ เลยยิงเลยแล้วกันครับสี่ศูนย์ครับแบบนี้ก็จบเลยสิครับ โอ้โห เนี่ยครับ ไปเมื่อกันครับมัวแต่เกมลุกครับไม่สนใจเกมรับก็โดนเลยครับสี่ศูนย์ครับลูกที่สี่ครับสุดท้ายครับก็จบเกมครับเป็นทางด้านของ เค เค แอล ครับชนะคนชอบบอลด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ครับ ก็พักชมสิ่งที่สนใจสักครู่ครับแล้วกลับมารับชมกันต่อครับ